คุณกำลังมีปัญหาเรื่องการจับคู่สีอยู่หรือเปล่าคะ เวลาจะทำคลิปวิดีโอตกแต่งรูปภาพจะใช้สีอะไรดีนะ ให้มันแมทกันค่ะ สีฟ้าก็ชอบ สีชมพูก็สวย สีม่วงก็ดี สีเหลืองก็รัก โอ้ยชอบไปหมดเลยค่ะ แล้วจะใช้สีอะไรมาตกแต่งดีให้มันเข้ากันเข้ากันให้วิดีโอหรือรูปภาพที่เราทำออกมานะคะ มันเลิศสุดๆค่ะ วันนี้นะคะจอยก็มีวิธีแก้ปัญหามาบอกค่ะ ที่จะทำให้คุณเนาะจับคู่สีได้แบบง่ายๆค่ะ ไม่ต้องคิดมากค่ะ เริ่มจากที่เรามารู้จักวงล้อสีกันก่อนนะคะ วงล้อสีหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนเนาะ capture ภาพหรือว่าเก็บรูปเอาไว้ใช้เป็นต้นแบบได้เลยนะคะ ทีนี้เวลาต่อไปอะค่ะ ที่เราจะจับคู่สีเนาะให้เราเอาวงล้อสีนี้ขึ้นมาเทียบได้เลยค่ะ และทีนี้จะมาบอกว่าแล้วเราจะใช้สีอะไรกับสีอะไรดีล่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ เอาจากแบบ2สีก่อนละกัน จับคู่2สีนะคะ มาดูวงล้อแรกค่ะ อันนี้นะคะ ก็คือการที่เราค่ะจับคู่สีที่อยู่ตรงข้ามกันค่ะ เราเอาไม้บรรทัดมาเลยเนาะทาบเลยค่ะ สีไหนอยู่ตรงข้ามกันค่ะ ใช้สีนั้นได้เลยค่ะ อย่างเช่น สีม่วงกับสีเหลือง สีฟ้ากับสีส้ม หรือว่าสีเขียวกับสีแดงค่ะ เนี่ยค่ะ คู่แบบนี้นะคะ สามารถที่จะเอามาจับกันได้เลยค่ะ รับรองค่ะ ภาพหรือว่าคลิปวิดีโอที่คุณตกแต่งออกมาค่ะ มันจะเลิศแน่นอนค่ะ มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องใช้2สีในแบบปริมาณที่เท่าๆกันเนาะ อาจจะแบบว่าสีหนึ่งเป็นพื้นหลักคือมีแบบประมาณ 80% อีกสีหนึ่งมี 20% อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งจอยก็มีตัวอย่างให้ดูเนาะแบบนี้ค่ะ ทีนี้ต่อมาค่ะ แบบที่2นะคะ เราเรียกว่าแบบสีทั้ง3ค่ะ หน้าตาวงล้อสีจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยเนาะ ก็คือการที่เราค่ะ จับคู่สี3สีที่มันอยู่ตรงสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะ ทั้ง3สีเนาะ เอามาคู่กันค่ะ เป็นต้นว่าสีแดง สีฟ้า สีเหลือง หรือว่าสีม่วง สีส้ม แล้วก็สีเขียวนะคะ รับรองค่ะ 3สีนี้เนาะ จับคู่กันออกมาปุ๊บอะค่ะ จะสวยงามแบบรูปนี้เลยค่ะ ทีนี้แบบต่อมานะคะ วงล้อที่3ค่ะ คือแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะเราเรียกว่าสีตรงกันข้ามเยื้องค่ะ ก็คือให้เรานำเอารูปแบบสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ไปทาบในวงล้อสีของเราได้เลยค่ะ สีที่เราจะใช้นะคะ ก็อย่างเช่น สีเหลือง สีม่วงอมฟ้า แล้วก็สีแดง หรือว่าจะเป็นสีแดง สีส้ม สีเขียวนะคะ เราก็สามารถจับคู่เนี่ยค่ะ ทั้ง3สีเนอะเอาไปรวมกันได้ในรูปภาพเดียวเลยค่ะ แต่เราไม่จำเป็นต้องเอาทั้ง3สีมาเท่าๆเท่าๆกันอย่างที่จอยบอกไปแล้วนะคะ ให้เน้นสีใดสีหนึ่งเป็นพื้นเป็นหลักไว้ค่ะ แล้วก็เอาสีอื่นมาแซมๆตกแต่งไปนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างรูปนี้ค่ะ และแบบสุดท้ายที่จอยจะมาบอกวันนี้นะคะ ก็คือแบบสีข้างเคียงแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นสี3สีที่อยู่เรียงเรียงเรียงกันใกล้ๆกันนะคะ อย่างเช่น สีฟ้า สีฟ้าอมเขียว สีเขียวแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นสีเหลือง สีส้ม สีส้มแดงนะคะ ก็ใช้3สีนี้เนาะมารวมกันอยู่ในภาพเดียวค่ะ ก็จะทำให้ภาพเราอะค่ะ มันดู smooth ดูกลมกลืน ดูสวยงามสุดๆไปเลยค่ะ ต่อไปเวลาทำภาพก็ไม่ต้องงงแล้วนะคะว่าฉันจะเอาสีอะไรมารวมกับสีอะไรดีนะคะ แล้วก็ทีนี้เวลาที่เรานะคะจะนำสีทั้งหมดที่จอยบอกไปใช้นะคะ เราก็แค่เน้นสีใดสีหนึ่งค่ะเป็นพื้นไว้ค่ะ แล้วก็เอาสีอีก2สีที่เหลือค่ะ มาเสริมค่ะ มาเสริมมาตกแต่งให้มันเกิดความกลมกลืนสวยงาม สมมุติเราทำคลิปวิดีโอนะคะ ก็อาจจะใช้พื้นหลังค่ะเป็นสีสีหนึ่งเนาะ แล้วก็มีตัวหนังสือตกแต่งหรือว่าบาร์คาดอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นสีที่ประกอบกันแล้วจะทำให้ออกมาดูสวยงามกลมกลืนค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จอยก็ฝากเอาไว้เท่านี้เนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้แล้วก็เห็นว่ามีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะกับ Joy Beauty in Mind สอนแม่บ้านสร้างรายได้ออนไลน์ อยากให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองค่ะ บ๊ายบายค่ะ